มาลูกมา
โอ้โห
นี่กับพี่ครับพี่ดำ
เดี๋ยวช้อนไงพี่เอ้ย เดี๋ยวเอามาดิ ตัวขึ้น โอ้โห โดน โตครับ ตกไหม พี่เห็นเพื่อนมันอยู่ กัดก็ดี
อันนี้มันตัว
ติดต่อครับ
กลับไปดูได้
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่เขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้ก็จะมาลงเรือ ตกปลากันนะครับ ตอนนี้ก็ 6:30นะครับไต่ยังไม่มาครับรอไต่อยู่ ลุยกันวันนี้ เป็นไงก็ ติดตามกันนะครับ ไม่อยู่ริม
อุ้ยเชี่ย แม่งสัตว์
ลอยเลย
ไป
มันลอยไหม
ไป
<laughs>
เชี่ยแม่งสัตว์ว่ะน่าเกลียดมากเลยสัตว์ฟัน ฟันเลย
เหยื่อมันลอยไหมครับ
แม่สีเหลือง
ทำกับข้าวเก่งบ้านเขา ทำกับข้าวขาย
ทางโน้นเนี่ยทำอาหารอร่อย อุ้ย
อุ้ยหลุดโอ้โหพี่ ใส่เลยอ่ะ
อยู่ไหม
กำลังกอพี่
เอาดิ
จิบตรงนี้ตัว
โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ไป
โอ้
นึกว่าโดนแล้ว
มา เสียงแม่งยังจะ
ห้าวตัวนี้ห้าว
ห้าวมากอะ กัดดูสิโว้ไล่ไปถึงนี่แล้วนี่
อยู่นี่แล้วเหรอ
ใช่
แม่โห ที่วัดจะจนจะตกเรือกันเลยไหม
ไม่ได้วัดเลยพี่เมื่อกี้นี่
วัดได้วัดไหม
ยังไม่โดนเบ็ดเลยพี่ มันจิบเบาๆจิบเบาๆเหมือนปลากระสูบอะ
จิบเหมือนปลาขาว
จริงป่ะวัดปลาขาว
จริงพี่จริง
จริงจริงอ่ะ
เนี่ย
จริงครับ
เวลาจิบเหมือนปลาขาวเวลาจิบเหมือนปลาขาวนะแม่งเอาทุกตัว สังเกตดูต้องสังเกตดูให้ดีอ่ะ
โหแม่งโคตรโหดเลยเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ว่ากล้องถ่ายทันวะ
เมื่อกี้นี่โอ้โหแม่งเสียงแม่งก็
นี่
ช็อก cinema เลยนะ cinema surround เอา เดี๋ยวชะโดผมแม่มาสักตัว
โอ้นู่นจีบอยู่นู่น
เดี๋ยวพันตีชะโด น้ำลึกไหมเนี่ยไต่ไม่ลึกใช่ไหมโอ้ยเห็นยากเลย
ไม่ลึกไม่ลึกครับ
ตรงนี้ไม่ลึกครับตรงนี้น้ำเพิ่งท่วมมาด้วย
โอ้โหมันจีบแบบผมตีใส่พอดีมันขึ้นคู่เลยขึ้นปุ๊บตัวหนึ่งจีบตัวหนึ่งต่อ รอจีบดีกว่าไต่ชัวร์
น้ำแค่นี้
มันตามมาถึงนี่เลยอะ สุ่มก็ได้สุ่มก็โดนเหมือนกันนะ
โดนสุ่มก็โดน
เสียงมันเล้าอ่ะตัวเนี้ยเบาด้วย
ว่าแต่เมื่อกี้หันไปเห็นตอนที่มันขึ้นเป็นทางแล้วนะ แม่งน่ากลัว
บุ้มบุ้มบุ้มเลย โคตรดุ
ยังไงก็ไม่หลุด เพราะว่าผมคันเบ็ดผม ไม่ต้องห่วงเลย มาลูกมาไม่ต้องดื้ออย่าดื้อ ไม่ต้องดื้อ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อกับพี่
โอ้โห
นี่กับพี่ครับพี่ดำ
เดี๋ยวช้อนไงอะพี่เอ้ย
ถอนหางมาเลย
อ้าว เฮ้ย เล็กเกินเลยครับ มาแล้วครับ
เอ้ากระชากทำไมโอ้โห
ตัวแรกครับกัดป๊อป
ปั๊บ
<laughs> ห้วยสมงครับวันนี้
นี่เขาเรียก ชะโดแล้วเนี่ยยังไม่นั่นใช่ไหมเนี่ยยังไม่จับคู่ยังไม่อะไร
ชะโดปลาพี่ <laughs> ปลาจอนปลาจอน โอ้ยกัดป๊อปเฉย
เฮ้ย ฟันหน่อยสิลูก
เทมาเลยพี่ เทมาเลย อ๋อ ป๊อปเปอร์
โอ้ย
มันหมุน
ป๊อปเปอร์ไม่อยู่เลย
โอ้3 โลได้อยู่นะ3 4 3 โล
โอ้ย
นะครับ
ทำไมมันจุด7 กิโลวะเราต้อง calibrate ใหม่วะ
กิโลพี่
ไม่ถึงเดี๋ยว มันผิด calibrate ไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ไซส์มีไซส์ เป็นเครื่อง มันมีขึ้นอยู่ มันมีหลายตัว ตัวแรก 3 โลกว่า <laughs>
เอามันยังไงปล่อยมันนะ นะ ถึงกับต้องฌาปนกิจเลย อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่เป็นไรนะเพราะมันบิดตัวนะอยู่ใน
พอมันบิดในสวิงไงพี่
ในสวิงเมื่อกี้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ชะโดโหด <laughs> ผมใหญ่แล้วเมื่อกี้
นู่นข้างหน้า ตีเป็นวงมัน
พี่ยงตีถึงไหมพี่ยงตีถึงปะ พี่ยงตีถึงปะ
ไม่ผมกลัวมันขาดเลยยังไม่กล้าตี
ตีเลย ปึ้ง
ยัง
ตีไม่ถึง
ไปต้องกอเร็วหรือกอช้าครับ
ของหน้าก็ติดตัวใหญ่ไหม
ประมาณ
ไม่ใหญ่
20 กรัมอะ
น้าไต่ ต้องหมุนช้าหรือหมุนเร็ว
ถ้าเกิดตัวเล็กนะปล่อยมันตกกลางฝูงพอตีกันถึงฝูงมันอ่ะปล่อยมันตกสักแป๊บนึง
อ๋อ
แล้วก็ปั่น ปั่นไม่ต้องเร็วมากครับตัวกระดีนะตัวมันเล็ก
อ๋อ
อ๋อเขาเล่นตัวใหญ่อะ
นี่ขนาดเล็กผมยังจะตีขาดไม่ได้ตัว ลอกผมไอ้สายมันสั้นไหมมันเล็ก มันหลอกมันไว้มันมาเปล่าวะ ตีมาปะ
มาพี่เห็นเพื่อนมันอยู่
เดี๋ยว เห็นเขาแล้วเอาขึ้นมา มันมากัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
<laughs> ตามมา มาลูก โหดำปึ๊บเลยวะ
กัดก็ดี
นี่ทิ้งไว้ตั้งนานเลยนะ ตามมาตรงนี้เลย
กระสูบสมอง <laughs>
ทำแล้ววะ แม่ของเขาดีจริง
อ๋อเป็นหินเลยพี่ยง
เดี๋ยวนะ
<laughs> ตัวเท่ากันเลย รุ่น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  แรงดีพี่ ไม้แรกก็ปึ้งเลยพี่
เดี๋ยว แม่งแบตเตอรี่เดี๋ยว อย่า เพิ่งแบตเตอรี่หลุดเดี๋ยว
แบตเตอรี่เหรอ
อย่าเพิ่ง
ไปช่างเลยเหรอ
เอาไปให้ไต่ปลดก่อน เดี๋ยวมันจะลงร่อง
ระวังครับไป
หาอยู่ ฝาเฝอไปเลยด้วย
ที่ไม่เอาอย่าง
มีเดี๋ยว
นี่มีเดี๋ยว
เอามากลับมาทางนี้กลับมาทางนี้
มีครีม
เอาอันนี้ให้เขาเห็นไหมเดี๋ยวยก
โอ้ไข่ป่ะนะพี่
ฮะ
อะไรคาปากมั้งน้ำ
นี่ครับผม นี่2 ขีด
<laughs> 2 ขีด
ใช่ไหมใช่ จุด22
เฮ้ยหน้าแกงเงี้ย มันมากัดใกล้ๆเนี่ยมันกัดใกล้ๆ นี่พี่ยงเป็นฝูงเลยพี่ โอ้หลุด
เดี๋ยวเอาอยู่
กัดหลุดกัดหลุด มีตัวขึ้นอยู่ โอ้โห โดนนี่ ไซส์เดียวกันเลย อ้าว
ครับเปิดเลย
ทีมอยู่กับไตปะ อ๋อ โตครับ <laughs> สูบน้อย โดนนะพี่
ได้ไหมเอามาทางเนี้ย
อย่าไว้นี่เลยพี่ไว้นี่ก่อน
โอ้โห
โดนนะพี่
โดน สลิด
ครับ ตีก็ดีครับ โอ้โห ขามือเลยครับโอ้โหใหญ่ขาด
เฮ้ย
ขาดพี่ ออกเลยอ่ะ
บอส
ออกอย่างเดียว โอ้โห
มัด ไม่บอสไม่ใช่บอสพาหนีแล้วเหรอวะ
ขาดครับ โอ้โห ขาดช็อกขาดสายเนี่ย วิ่งออกเลยกระชาก แรงด้วย
เดี๋ยว มีปัญหาไหมฮะ เดี๋ยว
ไปกับบอสแล้ว ไปจริงอะ
ไปจริง
ไปกับบอสจริง
เดี๋ยวรอมา จับมันวนอยู่เนี่ย
นี่มันคนละสี
สีเดิมไม่มีนะ
สีเดิมมีอยู่พี่สีทอง
ไม่เอาสีเดิมเขา
ลองสีอื่นเนี่ย เฮ้ย เจอแม่มันไปเลย มาอีกแล้วครับ
นี่มันใส่นี่นะ
โอ้โคตรเหนียวเลยติดตัวนี้ นะครับ
กดตัวนั้นลงแล้วมันก็จะดึงออก แต่จะปลดหมดแล้วปลดแค่ตรงสายที่มันออกแล้วนะกดตัวนั้นลง
อ๋อ อ้าวดื้ออีกดื้ออีก น้าหนอนก็ติดใจแล้วมั้งมาเงี้ย
ฮะ
<laughs> น้าหนอนมาก็ติดใจแล้วมั้ง
จะมานี่
แกไม่มาแล้วผมคิดว่า แกไม่น่ามาดอก อยู่อย่างเงี้ยพี่ซ้ายซ้ายขวาขวาเนี่ยซ้ายซ้ายขวา มันอย่างใกล้
มันโศกกันเหรอ
ๆอยู่อย่างเงี้ยพี่ตอนนี้
เออโศกมัน ช่วงนี้ฟิตมากปั่นจักรยาน 20 กิโล วันเว้นวัน
ออกกำลังกายมาพายเรือครับพาพี่ยงมาพายเรือ
แต่ว่าปั่นจักรยานมันไม่ได้ออกกำลังแขนไง
<laughs>
เนี่ยใช้ได้เลยแหละ
ต้องซื้อคายักคนละลำแล้วมั้งพี่
โคตรไม่เอาอ่ะแม่ ผมเห็นแล้วลำบากแม่งไปตรงนั้นพันทั่ว
<laughs> ลำบากจริงพี่
กระโดแดดนี่ผมว่าแม่งแทบจะคว่ำเลยนะครับผม
<laughs>
พาหมุนเลย
นี่นะครับเวลาย้ายหมายครับ ต้องพายอย่างเดียว <laughs> พายอย่างเดียว นี่นะครับมาก็
มันจะหอยโขกลอยอยู่
มาพักนะครับ พายเรือเหนื่อยครับมาพัก
น่าเก็บเหมือนกันนะน่า
<coughs> ดูคนตกปลาดีนะครับ
แต่ก็รับซื้อหมดเลยเนี่ย
รับซื้อหมดอ่ะเขาบอก
ทั้งหอย
วันหนึ่งได้
ไอ้
500 600 โลเขาก็มาเอาเขาบอก
นี่ทั้งหอยไอ้ แล้วทั้งหอยตัวประกันรับซื้อหมดอ่ะ
หอยจุ๊บก็น่าจะราคาอยู่ หอยโขก
ไอ้งง เราได้กระดิ่งชุ่มคอ
หาใบมะพร้าวเนี่ยมาวาง
นี่ต้องกระดีอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ตัวเล็กอันนู้นตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่มัน
นี่ครับเหยื่อเด็ดของไต่ครับ
อันนี้มันไม่แน่นอนเท่าไหร่มันก็อีกตัวนึง มันตัว200 บาทอันนี้มันตัว90 บาทเอง
อันนี้โอเบ็ดท้องตัวเดียวด้วยเราชัวร์
เอาเบ็ดเดียว
มันติดต่อครับ <laughs>
กลับไปดูได้อะ
อ๋อนี่หลบพอดีเลยเนาะ อ๋อส่วนใหญ่เราหันอีกข้างนะ พอผมจะหันอีกข้างหนึ่งนี่เข้านี่พอดีอ๋อหลบพอดี แต่ถ้า
แต่มันติดดีเลย
อ๋อเนี่ย อ๋อเรามาคิดแต่ว่าหลบกลัวมันตกปลาด้วย อันนี้ภูมิปัญญา อะไรนะไถเขื่อนนฤบดินทร์
การจะต่อ
ใครจะก๊อปปี้ก็ให้เกียรติเขาด้วย พี่ชื่ออะไรนะ ฮะพี่ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวมาก๊อปปี้ผมเลย
ครับผม อ้างลิขสิทธิ์เหมือนไอ้ไข่
นี่ก็รอบเย็นแล้วครับ ยังไม่ได้สกอร์เพิ่มเดี๋ยวจะได้กลับบ้านครับ 5 โมงเย็นแล้ว <laughs>
อ่ะตายไปเถอะ
น้ำนิ่งครับบรรยากาศ
ห้วยโสมง แปลว่าอะไรวะสมง
ห้วยสมง รอบหน้ามาตกจระเข้พี่
เหรอ
<laughs>
อย่าเลย กลัวกลัวกันอยู่นะ โอ้อยู่ในหุบนี่สัญญาณไม่ถึง
จระเข้ตัวเท่าเรือ
ใช่ครับ สมงเนี่ยแปลว่าอะไร
เป็นชื่อห้วยครับ
อ๋อห้วยสมงไง
ครับ
เรา